สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นพระผงจักรพรรดิ หลวงตามาวัดถ้ำเมืองนะนะครับผม สร้างจากผงเก่านะครับผมของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับผงจักรพรรดิหลวงปู่ดู่นะครับ ผงพระแตกหักหลวงปู่ดู่นะครับน้ำมนต์ หลวงปู่ดู่นะครับมวลสารพระกุกเก่าต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มวลสารหลวงตาสะสมไว้เพียบเลยนะฮะถ้าฟังท่านเล่าให้ฟังเนี่ย นะครับท่านก็เท แล้วก็ผสมซีเมนต์ขาวเท นะครับ แบบเดียวกันถังเดียวกันนะครับแต่ก็จะมีพระธรรมธาตุเสด็จบางองค์บางองค์ไม่เสด็จนะครับร้านก็จะคัดแต่ที่มีพระธรรมธาตุเสด็จมาบริการลูกค้านะครับผมซึ่งเป็นความมหัศจรรย์ สมัยหลวงปู่ดู่ท่านจะบอกว่าเป็น พระธรรมธาตุก็คือพุทธเจ้าก็คือพลังงานพุทธเจ้านะครับในอดีต ท่านทิ้งเอาไว้นะครับเวลาวัตถุมงคลที่มีความบริสุทธิ์นะครับก็จะมีพระธรรมธาตุเสด็จมาเยอะ อย่างองค์นี้นะครับผม องค์นี้สวยนะครับครบเลยนะครับผมมีหลวงปู่ทวด มีสมเด็จหลวงปู่ถม หลวงตาม้า นะครับพระเจ้าองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดินะครับหลวงตาม้าหลวงปู่ดู่ ข้างหน้าก็เป็นพญาครุฑนะครับมีพญาครุฑยุดนาคมีพญาครุฑมีพญานาคเลยนะครับผม ครบ เฉพาะหลวงปู่ทวดนะครับองค์เดียวเนี่ยหลวงปู่ดู่นะครับท่านก็เคยบอกนะครับ ลูกศิษย์ที่สำเร็จวิชาไตรสรณคมก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ย ปรากฏว่าเห็นนะครับว่า หลวงปู่ทวดนะครับที่หลวงปู่ดู่เสกนะครับยังไม่เสกก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับที่มีการสร้างแล้วก็ขอให้ท่านอธิษฐานจิต หลวงปู่ดู่ก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าใช่จริงๆมีพลังอยู่แล้วหลวงปู่ทวดไม่ต้องเสกก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ว่าท่านต้องเสกเพราะว่า ลูกศิษย์จะได้มีความมั่นใจเท่านั้นเองถึงแม้ท่านไม่เสกวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดก็ศักดิ์สิทธิ์หมด นะครับฉะนั้นเหรียญนี้ห้อยทีได้ครบเลยนะครับผมความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ให้ชมด้านหลัง นะครับ สวยนะครับองค์นี้ขอบๆมีพระธรรมธาตุ อย่างที่บอกนะครับร้านก็จะคัดเฉพาะองค์ที่มีพระธรรมธาตุเสด็จ พระของหลวงตาม้านะครับพระผงจักรพรรดิหลวงตาม้าทุกองค์เทกันในวัดนะครับผมไม่ได้ไปจ้างโรงงานทำจะเป็นพระแม่ชีเทนะครับหรือเณรเท แล้วก็เสกด้วยคาถาจักรพรรดินะครับสวดกันทั้งวันทั้งคืนนะครับทั้งหลวงตาทั้ง พระทั้งเสกกันใหญ่สวดกันใหญ่นะครับ อย่างที่บอกนะครับคาถาจักรพรรดิเนี่ยบางคนสำเร็จแล้วก็สามารถที่มันก็เหมือนกับการฝึก อย่างพุทโธอะไรต่างๆเหมือนกันนะฮะเหมือนพุทโธเหมือนไตรสรณคมเหมือนกับ ธรรมกายนะครับ เหมือนกันก็คือ พอจิตฝึกถึงจุดแล้วก็จะสามารถเข้าบรรลุธรรมขั้นสูงได้นะครับ แล้วก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์สามารถที่จะ มองนะครับมองอะไรต่างๆแบบที่คนธรรมดาตาเนื้อธรรมดามองไม่เห็น นะครับ เหมือนสัมมาอรหังนะครับไม่ต่างกัน ถ้าจิตรวมมาแล้วเนี่ยจิตเบาก็สามารถที่จะดูได้สามารถที่จะโอ้มีสิ่งที่พิสดารอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับเกินกว่าที่จะบอกกันได้นะครับ อย่างพวกทางฝั่งของ YouTube ของพวกอจินไตยนะครับกลุ่มของคุณอจินไตยเนี่ย เราก็สามารถที่จะมองนะครับโดยใช้พระคาถาจักรพรรดิเนี่ยมองได้ นะครับเป็นความมหัศจรรย์นะครับผมไม่ธรรมดาอยู่นะครับ แต่หลวงตาไม่ค่อยคุยนะฮะจริงๆแล้วมีกลุ่มที่เอาไปใช้กันได้เยอะ หลวงตาจะบอกสวดสวดสวดอย่างเดียวนะจริงๆแล้วความมหัศจรรย์พันลึกของคาถานี่ก็มีกันเยอะ มีคนเอาไปใช้กันอยู่นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้าน เดี๋ยวผมเพิ่มอีกนิดนึงถ้าเป็นสมัยหลวงปู่ดู่เวลาสร้างพระผงจักรพรรดิเนี่ยท่านก็บางที ญาติโยมมากราบท่านก็ให้เทนะครับแต่ของหลวงตาม้าเนี่ยจะเป็นพวกเณรพวกพระ พวกแม่ชีเทกันเองในวัดนะครับไม่ได้ให้ญาติโยมมาเทกันนะฮะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรถึง 969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ